ก็ค่ะจะมาพายุเฉยค่ะ
น้องข้าวหอมพามาดูถั่วค่ะ
นี่ยายโยคีถ้าจะมีอะไรด้วย
ตรงนี้ยังไม่ได้พรวดเอาหญ้าออก
กำลังโตค่ะ
นี่ขยะ
สวยมากค่ะ
คืออะไรนะคะทุกค น
สวยมากค่ะทุกคน มามาทางนี้ มาเดินดีๆเดี๋ยวเหยียบถั่วของตา มา
ตรงนี้ถางหญ้าแล้วค่ะ
อย่าเหยียบเดี๋ยวตาตีเอาเลยนะ เออก็ถ่ายข้างหลังตาก็ได้อย่าไปถ่ายหน้า อืม ใช้แรงโดยเฉพาะ <laughs> ใช้แรงแลกเงิน
เดี๋ยวเราดูผลผลิตนะคะ เดี๋ยวผลผลิตออกแล้วยายจ๋าจะอัปเดตอีกทีค่ะ
แต่แต่การให้คุยถ่ายส่งอ่อน
บวชแต่ปืนแต่เพกลาหายยังไงแล้วกัน
นี่ละประกอบดูค่อยไปใส่ปะเดี๋ยวค่อยไปดู นี่ มาไอ้ข้างข้างใหญ่ถ้วยดำเกิดเทนหนัว
เกิดเกิด
เกิดบ่
เออ
อ๋อนะ
เราใช้น้ำที่ห้วย
เราจะเดี๋ยวห้วยลึกนะห้วย
ห้วยค่ะ
ห้วยระวี
ห้วยวี ใช้น้ำรดผักค่ะโอ้ ควายก็ตรงนี้ด้วยค่ะ น้ำยังอยู่ค่ะ
ไปจ้าค่ะ
ควายไม่ค่ะควายน้ำเป็น
ตาก็หายเคยหลับ
หืมน้องหอมถือลูก โอ้ตรงนู้นเรือด้วยลูก นู่นไกลนู้นมีเรือด้วยค่ะ
ยังไม่เห็นเลย
นู้นเรืออยู่ไกลๆค่ะ
อะไรขยับไปไหนก็หาแบบ
ถ่ายคลิป
เดี๋ยวค่อยไปตัก
บ้า บ้า
นี่นี่ละนี่ค่ะตรงนี้จะเป็นอะไร ที่มาปลูกอ้อย
ค่ะชมสวนอ้อยด้วยค่ะอ้อยกำลังปลูกแตกหน่อค่ะ สวนอ้อยค่ะ
นี่